สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาเจอกับตัวเลขกันอีกตั้งหนึ่งครับ โอ้ยหนอหนอ เมื่อนี้เฮากะ ผิดขาดไปยังคักนะครับผม อันนี้ก็ไม่เบิ่งสามสีไปก่อนนะครับ กินข้าวตื่นกินข้าวอีกแล้วครับ เขาจะมีอาหารของเขาว่างไว้ตลอด นี่ก็ไปนั่งกินข้าวครับ เที่ยงคืนแล้วก็บ่หลับบ่นอนนะครับ กินข้าว นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนู้นก็นอนแล้วเนาะ นอนเหมือนกับว่า หมดแรงอ่อนล้าคือจังน้อยเฮานี่แหละครับ คนลงก็ โอ้ยน้อยก็บ่ออกไปตัวอื่นเลยครับ มันก็ หลุดนะเนาะ คนบ่เข้าเลยนะครับ อันตรายแล้วหวยเฮา เฮาให้เจ็ดศูนย์ไว้ตัวกันก็ออกเก้า เก้าศูนย์ แปดศูนย์จังซี้ โอ้ย เข้าให้จักน้อยเนี่ยก็บ่ได้ โอ้ย อันตรายแล้วครับ น้อยเฮานี่ หลุดไปแบบหมดแฮงเลย คนลงก็เบิดแฮงคือกันนะครับผม มันไปเข้าลาว มันไปเข้าลาวให้อยู่เด้อครับ อันนี้ก็มาเว้าพูดคุยทักทาย เล่นยี่กียังสิง่ายกว่าฮานอยแล้วตอนนี้ครับ เอายี่กีมันยังสิง่ายกว่าฮานอย ให้ฮานอยเฮาเมื่อวานนี่สามกับห้า วิ่งรูด มา มาเข้าหลายอยู่เด้ครับ เอายี่กีมันยังสิเข้ากว่าความรู้สึกนะครับ โอ้น้อยเข้ายากแล้ว หลุดไปสองงวดนี้มันก็ท้อแล้วครับ ท้อแบบว่า มันก็สูตรเก่าที่เฮาเฮ็ดได้ตลอด มันเป็นหยัง มันคือหลุดไปหลายแท้สองงวดแล้วเด้ครับ เจาะบ่เข้านี่ครับ แบบมื้อนี้ก็แฮ่งหลุดแบบว่าตัวเด่นบ่เข้าเลยครับ มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับ ฮานอยพิเศษออกเก้าเจ็ดสี่ ล่างออกแปดศูนย์ เจ็ดนี่มาดีคักเนาะครับ เจ็ดมา ส่วนฮานอย ปกติออกแปดแปดศูนย์ มาออกแต่แปดแปด มาออกแต่แปดศูนย์ เฮาก็บ่มีเนาะ เฮาเจาะบ่มีครับ ส่วน ล่างออกหนึ่งหนึ่ง โอ้ย อันตรายเจาะก็บ่เข้าให้เลย เจาะบ่เข้าหลุด ตัวเด่นตัวหยังก็บ่เข้านะครับ ท้อคือกันเด้อครับผม ก็ต้องเลขหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับผม เราต้องรอให้มันเข้าก่อนเนาะ เพื่อความชัวร์เนาะ หรือว่าผู้ใดมักตัวใดเด่นตัวใดมักอะ ก็จัดไปครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ออกหนึ่งห้าสาม ลางออกศูนย์เก้า ศูนย์นี่มาสามน้อยเลยเด้อครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์แปด มาสองน้อย ห้าน้อยมันเล่นแปลกๆนะครับ มันก็หลุดแล้วเนาะเฮาหลุดไปอีกแล้ว ใจคอบดี ส่วนลาวครับ มาเบิ่งผลลาว ลาวออกเจ็ด ห้าโตจะเป็นเจ็ดสามศูนย์แปดหก เลขสามตัวเป็นศูนย์แปดหก ของเฮามีจอให้หกแปดอยู่เด้อครับ มันไปออกลาวพุ่น เพราะว่าเฮาคิดรวมเลย เข่าลาวให้อยู่ครับ ส่วนล่างออกสามศูนย์เนาะ ล่างศูนย์นี่มายาวอีหลีครับ ไปหอดลาวเลยศูนย์เฮา ศูนย์ เฮ็ดงานไปก็คิดถึงตัวเลขไปครับ สิเข้าให้บ่ใจจดใจจ่อไปเข้าลาวพุ่น รอบที่แล้วก็บ่ได้เจาะลาวสองเจ็ด มันก็ยังลาวก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้อครับ แต่ว่าแค่ลาวเจาะบ่เข้าเป็นบางงวด แต่ว่าตัวเด่นเขาก็ยังเข้าอยู่ อันนี้เจาะเข้าอยู่เด้อครับ แปดหกหกแปดเนาะ มา มาเบิ่งฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดกันจักหน่อยก่อนครับ มื้ออื่นนะครับฮานอยวันศุกร์เฮา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฮานอย มีแต่ฮานอยแล้วบัดนี้ ขอเข้าในเด้อครับ สามสีไปไหนแล้วลูก อันนี้เบิ่งอันคุณหยวนนะครับผม คุณหยวนนอน เปลี่ยนโตครับ มีหลายโตโพด เด่นเป็นเก้าเด้อครับ มื้ออื่นเฮ็ดได้ วันศุกร์ เด่นเป็นเก้า รองเป็นสาม ให้ตัวแดงตัวเน้นเฮา ให้เก้าสาม กับเก้าห้าครับ เก้า จับคู่มากก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าหก ให้ตัวกันของเก้าให้หกสี่กับเจ็ดสี่เด้อครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับเพื่อเบาเร็วไปเนาะ เก้าสามกับเก้าห้านี่คือว่าตัวเด่นเขาครับ ตัวแดง เก้าจับคู่มากก็มีเก้าหนึ่ง เก้าหก ให้ตัวกันก็หกสี่ เจ็ดสี่ครับ นี่แหละครับ เก้า เฮ็ดได้เป็นเก้า ส่วน เด่นเป็นเก้ารองเป็นสาม สามจับคู่มากก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด ให้ตัวกันของสามให้ เก้าศูนย์ครับ เลขที่มักสามนี่คือ มักสามหกด้วยครับ มักสามหก มาทวนอีกครั้งหนึ่งครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด ตัวกันของ สามให้เก้าศูนย์ครับ มาต่อกันจักหน่อยอีกครับ ต่อก็คือว่าจับคู่สามตัวให้จักหน่อยครับ จับเลขสามตัว มีศูนย์เก้าสาม แล้วก็ เจ็ด เก้าห้า แล้วก็ สองสามหก อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ แมวมันอยู่หลังบ้านมันเก่าอีหยังบุครับ ศูนย์เก้าห้า นี่แหละครับ สามตัวเฮา ฝนกำลังตกเด้อครับนี่ฝนกำลังลิ่นมาแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าเกือบตีสองแล้วครับ ฟักทอง ฟักทองอะไรลูก เสียงฝนเหรอ หืม กลัวฝนไหมลูก โอ้ย ดาราใหญ่บ่หลับบ่นอน คนอื่นก็นอนกันหมดแล้ว มา สำหรับคนที่รอยี่กี ผู้ใดรอยี่กีอยู่กะ ให้ คลิปที่ผ่านมาก็ลงให้อยู่เด้อครับ ยี่กีเฮา ยี่กีมื้ออื่นวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่กีของงวดวันที่ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์นะครับผม วิ่งลูด ทั้งวันหกกับแปดครับ สองตัวคือเด่นก็คือหกกับแปด ตื่นแล้ว มีเงิน มีเงิน มันดำได้ดำดีจังลูกฮะ นี่แหละครับ ตัวเลขของเฮาได้คำนวณมาให้คิดมาแล้วครับ ดีจีกับหกกับแปดครับ ตื่นแล้ว มีเงินตื่นแล้ว ตื่นมาหาบ่ลูก เราทำไมมันดำขนาดนี้ ดูหน้าตาดิ ฮะ มันขั้นอีหยังอ่ะ หึ ตื่นขึ้นมาขั้นอีหยัง มาสวัสดีผู้ชมผู้ชมสิ ไปแล้ว ไปกันหมดแล้วครับ ฝนก็เริ่มลิ้นมาแล้ว เฮาก็สิได้อำลาอะไร ฝากให้กำลังใจ ฝากกันให้กำลังใจกันไปครับผม ฝากให้กำลังใจคือเก่าแล้วครับ ทักทอง ฝากกำลังใจคือเก่าแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ กดคอมเมนต์ไว้นะครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย อยู่รับชมกันไปยาวๆด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมก็ให้เฮงๆรวยๆ มีความสุขกันทุกคนครับ หยวน หยวน มานี่มา มาเร็วๆๆๆมา หยวน มา อืม บ๊ายบายครับ